ก็มาดูที่ I am camping บ้าง เดินข้ามถนนไปเลยครับ ริมลำธารเหมือนกัน แต่แค่อยู่กันคนละฝั่ง เดินเชื่อมถึงกันได้ครับ ก็จะเป็นบ้านพักครับตรงนี้ นี่ฮะก็จะเป็นกระต๊อบสามเหลี่ยม บรรยากาศริมลำธารของ I am camping แต่ผมว่าก็เหมาะกับมาพักบ้านพักมากกว่านะฮะแต่ว่าก็กางเต็นท์ได้ครับ น่าจะกางเต็นท์ได้อยู่ ก็ชื่อ I am camping เนี่ยเนาะ ก็ส่วนใหญ่ครับห้องน้ำที่นี่ครับก็จะดีหมดเลยนะ ลานกางเต็นท์อ่ะ นี่บรรยากาศบ้านพักริมน้ำ ตอนนี้ผมยังไม่เจอผู้ดูแล อาจจะสอบถามข้อมูลให้มาไม่ได้นะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูที่เพจแล้วกัน ของ I am camping ว่าอัตราค่าบริการอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับเนาะ